สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาชมบรรยากาศกลางทุ่งนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกลางทุ่งนามื้อนี้ โอ้ <coughs> โอ้ย <coughs> อากาศบ่ดีไข้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศกลางทุ่งนาพี่น้อง ยามเช้าเวลา 9 นาฬิกาเนาะ โอ้ ขนาดมายามนี้หมอกก็ยังแฮงอยู่คือเก่า มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ มาเบิ่งข้าวงามๆ ช่วงหว่านปุ๋ยรอบที่ 2 แล้ว ว่ามันเป็นจั่งใด มาก็บ่ได้มาซื่อๆ ดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พา <laughs> ตั๊กแตนมาเล่นท่งนำ <laughs> เอาตั๊กแตนมาเล่นท่งนำพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ <laughs> เห็นบ่ <laughs> เนื่องจากว่ามื้อนี้เพิ่นสิฉีดยากันยุงพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้เอาตั๊กแตนมา ออกมาท่งเนาะ มันบ่ค่อยถืกกันกับยากันยุงปานใด ก็เลยเอามาสองกรงพี่น้อง ก็หัดเลี้ยงไปเรื่อยๆ หุ่นที่ 2 แล้วพี่น้อง รอบงวดนี้เพาะเองพี่น้อง เพาะเอง งวดที่แล้วซื้อเขามาได้คอกหนึ่ง บัดนี้งวดนี้ก็มาเพาะเอาไข่เอาหยัง แล้วก็ขยายกรง เฮ็ดกรงแล้วก็ขยายพี่น้อง ก็ถือว่าก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้อง แต่งวดสิมาก็คิดว่าไข่ก็สิหลายอยู่ คันผู้ใดสนใจ ผู้ใดมักสายอาชีพฝูงบินหมู่นี้ก็ จั่งหาหลายก็จั่งสิโพสต์ขายเนาะพี่น้อง ผู้ใดสนใจ ผู้ใดอยากเลี้ยงก็ลองศึกษาเบิ่ง ก็วิธีเลี้ยงก็ง่ายๆ พี่น้อง บ่ได้ตักน้ำให้กินคืองัวดอก หาแต่หญ้า คันมีหญ้าเนเปียแล้วกับหญ้าหวานนี่ โอ้ย สำบาย คันผู้ใดบ่มีหญ้านี่ อย่าคิดว่าสิเลี้ยงเด้อพี่น้อง คิดว่า โอ้ย เอาตั๊กแตนมาก่อนยังปลูกหญ้า จั่งซี้ก็บ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องมีหญ้าก่อนอันดับแรกพี่น้อง มีหญ้าเป็นของเจ้าของแล้ว จั่งสิเลี้ยงตั๊กแตนได้ คันบ่มีหญ้า โอ้ย เอาตั๊กแตนมาก่อน หญ้ายังปลูกทีหลังนี่ โอ้ย อย่าสะคิดพี่น้อง แต่กี้ผู้ข้าก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะ แล่นหาหญ้า แล่นหลบหน้าหลบหลังอยู่หาหญ้า หญ้าบ่พอให้มันกิน แฮ่งใหญ่แฮ่งกินเก่งพี่น้อง เอ้า ก็เบิ่งตั๊กแตนแล้วก็มาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาต่อ บรรยากาศยามมื้อเช้า 9 นาฬิกา แดดกำลังสวยงาม น้ำค้างเริ่มสิจางหายไป โอ้ เป็นไดพี่น้อง ข้าวนาท่งแถวแถบท่งกุลาร้องไห้ เขตร้อยเอ็ดเฮา ทางนี้ก็แม่นคลองน้ำพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ น้ำเต็มคลองบ่ลอ เป็นตาดีใจนำตู้ข่อยบ่พวกเจ้าว่า คันตกมาอีกรอบหนึ่งสิว่าจั่งใดเนี่ย เอา แต่นี่ก็ได้ปิดท่อไว้แล้วเด้พี่น้อง ย่านมันไหลเข้านา <laughs> เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้อง ก็ได้พามาชมทุ่ง เอาตั๊กแตนมาเลี้ยงเนาะ จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ไว้ซะก่อน ก็ฝากติดตามเด้อ ช่องดวงจันทร์เครื่อง บ่ได้ถ่ายทำโดนแล้ว มื้อนี้กลับหวนมาเวลาเก่าคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้ขอลาคำว่าสวัสดีครับ